อ๋อม สกาวใจโพสต์ซึ้งครบรอบแต่งงาน ขอบคุณสามี ดีใจได้สร้างครอบครัวด้วยกัน พักโชว์เลขเด็ดเอาใจคอหวยสักแป๊บสำหรับคุณแม่คนสวยอ๋อม สกาวใจ ขอปรับโหมดอวดโมเมนต์หวานกับคุณสามี เอ อาทิตย์ เนื่องในวันครบรอบแต่งงาน 8 ปี ซึ่งนอกจากจะเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้ว หากติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่อ๋อม ก็จะได้เห็นภาพครอบครัวอบอุ่น มีกิจกรรมทำด้วยกันอยู่ตลอด โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของอ๋อม สกาวใจนั้น ได้โพสต์ภาพย้อนความทรงจำตั้งแต่แต่งงาน จนมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องจอมทัพ มาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ พร้อมเขียนข้อความแท็กตรงถึงสามีว่า Happy Anniversary วันครบรอบแต่งงาน 8 ปีของเรา ขอบคุณตลอดเวลา เอดูแลอ๋อมและลูกอย่างดีมากๆ ดีใจที่เราได้สร้างครอบครัวด้วยกัน จนได้มีลูกที่น่ารักที่สุดในโลก ชื่อจอมทัพ สำหรับอ๋อม Love is รักคืออะไร รักของอ๋อมนอกจากพ่อและแม่แล้ว รักของอ๋อมคือการที่อ๋อมได้มีเอและจอมทัพ ครอบครัวเราคือความรักของอ๋อมทั้งหมดจริงๆ ขอให้ครอบครัวเราพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ มีความสุข มีรอยยิ้มให้กันทุกๆวันแบบนี้ ฉลองด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ รักเอและจอมทัพที่สุดเลย เลื่อนดูข้อความที่คุณสามีเขียนให้นะคะ ซึ่งลงวันที่ 25 เดือน 12 ปี 2022 #HappyAnniversary #อ๋อมFamily #จอมทัพ #MyLove #Family #Love โดยแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์ส่งหัวใจรัวๆ ค่ะ พร้อมทั้งร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก และภาพจากอ๋อม สกาวใจ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่องดารากอสซิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ